สวัสดีย่ำเช้าครับเช้าวันอาทิตย์เวลาหกโมง สี่สิบห้าครับผม หมายเก่าข้องเก่าครับ มื้อนี้ มื้อนี้พานอินมากครับเนี่ย เราพึ่งมากไว้เอ็นสวัสดีพี่สวัสดีน้องเนี่ย เราพึ่งมาเราหากินน้ำทะเล <laughs> มามาหาย่อพี่น้องฟังผุนข้าเจ้าทุบ เรามาหาเก็บไม้ มาต่อย่อแล้ว ข้าเจ้าทุบหมดแล้วครับเนี่ย พึ่งกลางแล้วพี่น้อง ผ่านกึมก็มาแล้วครับผ่านกึมอยู่ฟังผุ่นผ่านตุกก็อยู่ฟังทั้งผุ่นพี่น้อง หมายเก่าข้องเก่านี่แหละครับผม หาอยู่หากิน วันหยุด มาเบิ่งกันครับสิหมานบ่ครับผม ว่านี่สายยานนสังเพิ่นก็มาเอา ว่ามันเต็มกระช่างแล้วครับเนี่ยมันนี้ว่ากินขี่เก่าสายยานนสัง จะเป็นยังไงสิหมานบ่มาติดตามครับผม เปลี่ยนท่าพี่น้องเปลี่ยนท่า มาท่านี่ครับผม สามแยก สามแยกมันห่างครับ มันหัน ไม่ได้ตั้งกล้องครับพี่น้อง เมื่อนี้หันสี่ตัวครับ มาครบครับมือนี้มาครบทีม นะ เอาไปไหน หางแดงครับผมมาแล้วพี่น้องมาแล้ว โอ้ท่านี่ ท่านี่เข่าท่าครับผม คืออยู่ครับเนี่ย โอ้ย ตักกระได ผ่านเกิมผ่านเกิมไปเบิ้งด้วย ได้ได้แล้วครับผม คือคือ ขอพาครับผม กินขี่เขาสายย่านนสังครับเนี่ย เมื่อวานนี่เพื่อนมาเพื่อนหมานทานี่เด้ครับ สายย่านนสัง <laughs> สายย่านนสังนี่เพื่อนหมานนี่ครับเมื่อวานเนี่ย เพื่อนมาเอาแขนๆเลย บาทสิบบาทเจ็ดบาทแปดครับ นี่พี่น้อง เหนียวแตกแปดๆเลยเนี่ย มาแล้วครับคืออยู่ครับบาทเนี่ย คืออยู่พี่น้องเอ้ย เอายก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 ความกันเลย เอายกซุ่มยกซุ่ม เอาเอา น้ำขึ้นอะไรเรียบตักเข้า จดจัดจดจัด อู้ พี่น้อง โอ้ พันตู้เอาแล้วครับผม แล้วครับผม พันตู้เอาหมานพันตู้อ่ะ จดจัดปัดบึ้มนี่เลยเว้ย หางแดงครับ พันตู้กับหมานแหละครับพี่น้อง มือเศร้านี่ลงสามแยกครับพี่น้องมือเศร้าเนี่ย เสียเวลาไปนิดนึงแต่งย่ออยู่ครับผม โอ้ล่ะ ผ่านอิน พูดครับ เอาแล้วเล่า เอาแล้วเล่าเอาแล้ว <laughs> จับ จับข้อปลายกโชว์พี่ยกโชว์น้องด้วยเนี่ย <laughs> เอา มาแล้วพี่น้องมาเร็วมาเร็วครับผม แดงเลยครับแดงเลย ปัญหาสายยาโน่นสังนี่ขึ้นหมานครับวะ สายยาโน่นสัง ซื้อนี่คือหมานเถอะวะ
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
โอ้ ตายเอาเอาซื้อหากินคักๆก็เนี่ย เอาซื้อสายยาโน่นสังหากินคักๆครับพี่น้อง ถ้าสายยาโน่นสังเบิ้งโยกะ ขอยืมในเด้อพี่น้อง ยืมซื้อ <laughs> แล้วครับผม ใส่งามๆครับ ซ้ำกับ สายยานุ่นสังได้เมื่อวานเนี่ย พี่น้อง นี่ตาแม่สำนีได้พี่น้องสายยานุ่นสังได้ นี่ครับผม นี่ครับ มีแต่แม่สำนีแหละครับสายยานุ่นสังได้เมื่อวาน มาห้อยเก่าเพิ่นเมื่อเนี่ย <laughs> มาแล้วพี่น้องพี่น้องมาแล้วอาทิตย์เนี่ย เอาเอาพันตัวแมนแมน ไม่เฮ็ดไว้เด้อเพราะได้มายกนะ ไม่แล้วพี่น้อง อีกแล้วครับผม นี่นี่พัน พันตัว พันตัวพันตัว ไม่เฮ็ดไว้เลยเด้อ เอาพันตัว ไม่เฮ็ดไว้เด้อ มาอีกแล้วครับผม ครับได้จับเรื่อยๆครับผม มัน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  ห้อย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  มาแล้วครับ สามตัวพี่น้อง นี่ครับแดดเดียวครับผม นะครับ เออเอาไว้ มือพี่น้องเอ้ยสะดุ้งเลย นี่ครับผม ตัวน้อยครับก็อีปล่อยครับผม จวด อันนี้แหละครับผม ฮะ คือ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  เฮ้ยมาแต่เศร้าเนาะ นี่แหละครับผม บัตโตสองตัวครับ
เอาไปอ้างกล้องปลาตัวนี้อีก
ช็อตเด็ดช็อตเด็ด
เพื่อนไม่เอาฝา
โอ้อีกแล้วครับผม
โอ้ยเดี๋ยววะ
เออ ท่านี่มันไม่ธรรมดาครับท่าเนี่ย
โอ้พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก
ท่านี่บ่ธรรมดาครับผม นี่ครับ ใส่งามเลยพี่น้อง นี่ครับผมใส่งามเลย มันหมานมันหมาน เอาเลย โอ้ย โอ้ยเขาทั้งไปอิน เขาเป็นมูเลยเอาไปเพิ่งกึ้มไปใส่มา พันกึ้มเนี่ย โอ้ พันกึ้มไปใส่มา โอ้ยกว่ะ โอ้ปลาแลนเอเรือแลนมากพี่น้อง ปลาตื้นแลนเขา ได้พัวโลอยู่เนี่ย นี่ครับ ตรงนี้ครับเนี่ย ต้องพันอินเอาขึ้นพันได้อยู่ครับพันอินน่ะ นี่ครับผม พันอินเอาขึ้นมาได้อยู่ สองโตครับ ปลาตื้นเรือ ปลาตื้นเรือพี่น้อง ฮะ เรือล่ำเล่าหมานเด้ เฮ้าเสียค่าน้ำมันให้เล่าไปยังไง นักเรียนนี่ <laughs> โอ้ต่ำหันจะนั่นเนาะ ใส่ง่ามครับพี่น้อง ตื่นเรือครับ ใส่ง่ามเลย เป่ากันเจ้าของท่าคนมาแล้ว มาเฮ็ดพันตุกมาเฮ็ดท่าเนี่ยอยู่กลางเนี่ยพันตุก เฮ็ดจากสองท่าเนี่ยพันตุก ว่าแม่นเตะ เอาว่าแม่นพี่น้องเลย <laughs> ยกต่อครับได้แล้วครับผมสองตัว จวด มาแล้วครับผม มาแล้วครับ ลักมายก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 ย่อบ่ มาแล้วครับผม ไม่โตแล้ว บึ้ม บึ้มสองครับพี่น้องสามครับพี่น้อง สามตัวครับพี่น้อง สามตัวพี่น้องใส่งามๆครับ นี่ครับพี่น้อง ใส่งามๆ
Wow.
นี่ครับตัวที่สอง ตัวที่สามครับผม
ไอ้เจ้ามันยาวมันบ่
เรือมาเรือมา เรือมาเรือมา ทุกคนพร้อม เรือมาพี่น้อง มาดูตอนนี้ครับ โอ้ โอ้พัดตก โอ้ย พันตัวได้ผู้เดียวครับผมหมานผู้เดียวเลยพันตัว พันตัวหากินกับเลี้ย <laughs> แต่พันตัวนี่มักเลี้ยเว้ย <laughs> อันนี้ว่ามักเลี้ยบ่ คือบ่หมานว่ะ <laughs> พันเข้มก็บ่มักเลี้ยว่ะมีติเลพัดกระเด็มว่ะ โอ้ มันบ่เป็นมาไอ้ มันบ่ยุติธรรมนี่เนี่ย เลี้ยมานี่ได้ผู้เดียวไง ไม่ยุติธรรมเลย พันตุหากินกับเลียพี่น้องพันตุมักเลีย พันกึมมิดแท้พันกึมเห็นไหนเนาะ นะครับพี่น้อง พันอิน พันอินโลกแต่น้ำพี่น้องเอ้ยพูดนะ <laughs> แล้วเล่นน้ำแล้วห้อน โอ้กล้องก็ห้อนพี่น้อง แดดครับเริ่มออกแล้วครับ โอ้ เอาไม่ยังร้อยมาหุ่นมันอิน เห็นแต่หัวหุ่น ร้อยมาหาเจ้าแล้วหุ่น อันนี้รีรีสอร์ทรีสอร์ทพันตุ <laughs> มีหอดป๊อกครับเหล่าป๊อกครับพี่น้อง <laughs> คนพ่อใหญ่อิน เอาไปอิน โชว์ด้วยโชว์โชว์พี่โชว์น้อง โชว์พี่โชว์น้องเบิ่งดูมันบ่เนี่ย จะตีร่างกายลงเด้อ จวดจัดฟาดเบิ่มดู อุ้ย ปลาเริ่มห่างพี่น้อง
เที่ยงเนาะ
เที่ยงมาปลาก็เริ่มกินเข่าวขึ้นอะไรผู้ปลาก็ได้
มั่ง
คนก็หิว นะครับเบิ่งของพันตัวบัดนี้
บ่หิวเนาะ บ่อยากก็เสียเมื่อย
ตึมบาบาดเด้อ ใหญ่ๆ ควบควบ ปึ๊บโอ้ห่างเฮียนครับพี่น้อง เบิ่งกระช่างพันตุ อืมโอ้ยยกบ่ขึ้นเลยพี่น้องเอ้ย ใส่ได้ใส่ได้พี่น้อง ตัวงามกันยกบ่ขึ้นพี่น้องก็สร้างยังไง <laughs> กะว่ามือบ่บ่บ่เต็มบ่เมื่อพันตัว
โอ้
เด้อ <laughs> เอายกบ่ดู พันกึมกับขั้วเรียบร้อยแล้วพี่น้อง บึ้มบึ้มเด้อ สามโลแปดไปยี่สก ยี่สกทั้งใดเบิดวะ ใช่ไหม
เสาแลนวูบุม
เออเศร้านี่โอ้ยป่า
โอ้เจ้ามา มาจะเสาจะได้กินแล้วแต่
อืม เฮ้ย โอ้พี่น้อง ได้อยู่นี่ นะครับ พันกึม
ขายพอได้ขายต้องขนมมัน
พอได้พอได้พอได้ค่าเขาค่าน้ำ พอได้ขายค่าเขานะค่าน้ำพี่น้อง คักอยู่
มันคือพาเก่านี่โอ้แบกเสียเนี่ย
เออ ปลาแล่นฟังพุ่น มือเศร้านี่แล่นฟังพุ่นพี่น้องเอ้ยป่าเพราะว่า
โอ้ยแลนขายเลย
ทางพุ่นเพื่อนบ่ให้ลงละพี่น้อง เอาเที่ยงแล้วบัด
หนึ่ง
ยกต่อไปแล้วพี่น้องเอ้ย ครับพี่น้อง คลิปนี้ก็อาจจะเอาไว้สำนีกันเด้อพี่น้องเด้อ ว่าแบตก็ สิเบิดแล้วครับ ครับผู้ใดมักคลิปหาอยู่หากิน ยกย่อวันแหงซี่นี่ก็ กดไลค์กดแชร์เลยนะครับพี่น้องเด้อกดติดตามให้นำเนี่ย นี่ครับมาเบิ่งผลงานครับผม นี่ครับพี่น้องผลงาน ของมือนี่ ก็พอได้อยู่พี่น้องนี่ครับ ก็สิบ่เจ็ดแปดโลอยู่บ่ครับพี่น้อง นะครับ เดี๋ยวค่อยไปเบิ้ง ภาพรวมอีกที่หนึ่งนะครับอยู่บ้านครับผม ครับคลิปนี้ก็ เอาไว้สักนี้นะครับเนาะครับครับสวัสดีครับจะได้ภาพ วิวทิวทัศน์ของคลอง คลองม่อนแหละครับผม สวัสดีครับผม นี่ครับผม เมื่อแล้วครับบ้านนี้ ได้แยกย้ายกันแล้วครับ ได้กินอยู่ครับผม อุ้ย
เขาได้ปนอยู่ดิ
มือแดงหน่อยเด้อพี่น้อง นี่ครับผลงานของพันตุก
แป๊บนึงกำลังเก็บนะอยู่เนี่ย
นกเนี่ยนี่ครับของพันอินครับผม นี่ครับ ผลงานของมือนี่แต่ละพันมันนี่สีเมื่อแหละครับผม เอาอย่าพ่อกันคลิปหนาพี่น้อง พ่อกันขาวหนาเด้อบัดนี้ โอ้เหลือผมครับผมก็กลับน้ำก้นละบัดนี้ เก็บเก็บเอาโทรศัพท์เจ้าไม่อิน